ทุกคน ตอนนี้ผมกำลัง อ่าพักผ่อน ชมน้ำตก เพราะว่าอากาศร้อน ดูดิ เมื่อวานก่อนยัง หนาวอยู่เลย วันนี้แบบ ร้อนละ อบอ้าวอีกต่างหาก แต่เวลาอยู่ในร่มก็พอเย็นหน่อย แต่มันก็ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานหนาวมาก ตอนนี้ผมก็นั่งชมน้ำตก ไม่ได้นั่งชมคนเดียวนะทุกคน ผมนั่งชมอยู่กับ อ่า แจ็คสัน แจ็คสันมานี่ อืม แล้วก็มี นี่ ผมชมอยู่กับเด็กๆ เป็นไงมั่งเด็กๆน้ำตก ตา สวยมากตา ตาทำได้ไงเนี่ยตา อืม ก็ใช้มันนี่สิจ๊ะทำ <laughs> อืม ตาเนี่ย อืม พูด หนูอ่ะ ถามดีๆนะโนะบอกนะโนะงอนละแหมนะโนะฉันก็ตอบดีๆนะเนาะ อืม ยังไง โอ้พี่มาร์ค หญิง หญิง หญิงชมน้ำตกเป็นไงมั่งน้ำตกเนี่ย เห็นไหมน้ำตกอ่ะ อืม สวยมากตาชุ่มชื่นมากเลย หญิงไปเล่นได้ไหมอ่ะ หญิงไปนอนแช่ได้ไหม อืม แช่ได้นะ เธอก็แช่ได้ แต่อย่าพึ่งดีกว่า อืม ไม่ต้องแช่หรอก อยากอาบก็เดี๋ยวตาอาบเอง อืม น้ำตกมันมีสายฟงสายไฟ สายไฟมันไม่ใช่ปัญหาหรอกทุกคน แต่ผมไม่อยากให้เขาไปเล่น <laughs> อะไรแจ็คสัน เธอนี่แบบ เมื่อกี้ทุกคน เมื่อกี้แจ็คสันหลุดเข้าไปในบ้าน โอ้โห ผมจับทุลักทุเลเลย มาเวล อะไรของเธอ ต่อ ต่อไม่เห็นคุยกับผมเลย แหม มาเวล ฉันกอดเธอ กอดเธอตั้งเยอะแยะเลย อืม แต่ผมอะ ผมอะ ผมคิดถึงต่อ ผมเหมือนไม่สบาย อากาศมันเปลี่ยนแปลง อืม มึงนี่อาการละครเหมือนพ่อมึงนะ เฮ้ย มาเวล เมื่อวานน่ะ เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้า อืม นำโชค เขาจะคุย <laughs> มาเวลเรื่องพ่อเขา อืม ตาพ่ออะไร อืม พ่อ พ่อใครพ่อมาเวลเหรอ แล้วพ่อผมอะ พ่อหนูอยู่วัดนู่นน่ะ <laughs> พ่อเธอมาเมื่อวาน เอ้ย เมื่อเช้าเนี่ย มาเวล ตัวเล็กๆอ่ะ สงสารมาตัวดำปีเลย ตาเลยให้ครูเอให้อะไร หมู หมูย่างไป อืม นำโชคตาให้หมูย่างให้กับไอ้ลุง ลุงมาวิน อืมเหรอ อืม พ่อเธอตัวเล็กกว่าเธอมากเลยมาเวล จริงเหรอตา อืม อุ๊ย มาเวลทำไมเธอ ทำตัวเรียบร้อยน่ารักอ่ะ อืม ดูทุกคน ระหว่างผมคุยกับ อ่า มาเวล พี่มาร์คมอง มองแม็กกี้นู่น อืม อืม ยังไงอ่ะ อืม มาเวล อืม มาเวลทำไมเธอนอนแบบอ้านลาดนี้ดูดิตัวใหญ่มาก นาโน นาโน นาโนอยู่โน่นนาโน พวกเธอเนี่ย พี่มาร์คไอ้ไม่ใช่นี่แม็กกี้ แม็กกี้เธอไปทำอะไรมาเนี่ยอืมตาอืมตา ตาเปิดน้ำตกเหรอใช่น้ำตก สวยไหมสดชื่นไหม โอ้ชอบมากอืมมาเวลจะชอบเป็นพิเศษเลยนะเปิดน้ำตกแล้วทำอารมณ์เลยนะอืมเป็นพระเอกเลยนะ ดูมาเวล ทุกคน ก็ตอนนี้ก็น้ำตกคือไหล ไหลชุ่มชื่นชุ่มชื่นมากเลย ก็ แสงแดดกำลังส่องส่องมาตรงน้ำตกพอดีเลย ส่วนพี่มาร์ค พี่มาร์คกำลังเดินมาตรงน้ำตก พี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์คคิก ดู ส่วน ส่วนเด็กๆอื่นเขาก็นั่งชมน้ำตกอยู่ นะ อยู่ตรงระเบียงระเบียงหน้าบ้าน ดูดิ ดูมาเวลดิ มาเวลโหอารมณ์สุนทรีมากกาแฟสักแก้วไหมคุณมาเวลฮะจะดีไหมกาแฟสักแก้วอืมดูมาเวลดิ คุณมาเวลไม่เคยเรียบร้อยอย่างนี้มาก่อนแล้วเนี่ยแม่นิ่งมาเวล ใคร นะ ดูมาเวล แม็กกี้ หญิงหญิง หญิง แจ็คสันเธอจะไปไหน แจ็คสันแจ็คสัน มานี่ อืม จะไปทางโน้นเขาจะทำประตูอยู่ประตูมันหลุด อืมมานี่แจ็คสันแจ็คสัน แจ็คสันฟังรู้เรื่องไหม ไปทางโน้น อืมต้องให้พูดเสียงเข้ม พี่มาร์คมาตาตาดูอะไรเนี่ยตาอืมตาระวังไอ้ความดันขึ้นนะมาร์คพี่มาร์คพี่มาร์ค ไม่ไหวพี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์ค เร็ว ทุกคน ผมอะ พูดเสียงดังกับพี่มาร์คไม่ได้ เพราะว่าเกรงใจเขา พี่มาร์ค มาร์ค แม็กกี้ไปแล้ว หญิง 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 หญิงแก่งหางทำไมอะ <laughs> เธอแก่งหางทำไมอะ ตาหนูฝึก ฝึกลมปราณ ฝึกไปเวลาแกว่งหางมันจะทำให้หุ่นมันเชฟจริงเหรอ เธอความรู้มาจากไหนเนี่ย หนูเรียนรู้เอง แต่ดูนาโนะดิ เดี๋ยวนาโนะดิเธอจะไปไหนนาโนะฮะ จะไปไหนกันไม่ได้นะ เดี๋ยวฉันจะไปแปลงร่างไล่พวกนั้นมากัน นำโชคอะตาตามีเรื่องอะไรกัน ก็พวกนั้นนะมันไปทางโน้นกันนะ อืม ตาเหนื่อยว่ะเหนื่อยที่จะตามอ่ะ ดู คือเขากำลังทำประตูอยู่ไงผมไปไล่เขามาก่อน เห็นไหม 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 เดี๋ยวพี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์คแอบมองผมทุกคน เดี๋ยวดูนะดูผมละสายตานะ พี่มาร์ค พี่มาร์คแหมพี่มาร์ค ถ้าเราเผลอเขาจะแอบมอง หืมน้ำโชค พี่มาร์คนอน ตอนนี้ ตอนนี้ยังไงฮะ อะไรยังไง นอนพักเหนื่อยกันเลยหญิงเธอไม่เหนื่อยบ้างเหรอไปทำอะไรอีกแล้วนะ อืม อะไรนาโนะ อืมต้องให้ได้บ่นนะนาโนะ ฟังตาไหมนะ เท้าเปื้อนน่ะ ล้างด้วย ล้างด้วย อืม พูดรู้เรื่องไหมน่ะ นาโนะตา เจ้าระเบียบ <laughs> นาโนะบอก นาโนะดูหญิงดิหญิงทำอะไรอยู่หญิง หญิง หญิงเธอเอาเลยมันใบไม้บางทีมันมีพิษนะเธอนี่แบบ อะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ตาไม่อยากพูดแล้วเนี่ยฮะ นาโนะ ยังไงเนี่ย เออ ตา ตาบ่นเอาขึ้นมาขึ้นมานาโนะเอา เอา นาโนะ ขึ้นเหรอตา ตาขี้บ่น อืม อ๋อ แล้วแจ็คสันเธอนี่ก็แบบ อืมวันนี้ฉันบ่นให้เธอหลายรอบไม่อยากบ่น นาโนะอันนี้ ดูจมูกเธอเป็นไรนาโนะ จมูกก็เป็นจมูกที่ตา <laughs> งานเนาะมันไส้สกายแลต หญิง หญิงเธอทำอะไร อืม อืม แหมแจ็คสันถอนหายใจเลย ตาถอนหายใจก็ไม่ได้อืมก็ถอนหายใจเบาๆหน่อยดิ หญิง หญิง <laughs> หญิงเธอไปนั่งอย่างนั้นน่ะ มานี่ลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้ฉันตายหญิงลงมา ดูเท้าหญิงดิอืม ดูเด็กชายมาเวลทุกคน อืมดู เล่นเป็นเด็กน้อยมาเวลเนี่ย เธอนี่แบบเด็กน้อยเด็กน้อยตลอดเลย หญิง หญิงเธอทำอะไร หญิง หญิงนี่ทำเป็นหูทวนลมว่ะ อืมคิดว่าตารักแล้วทำเป็นหูทวนลมเออนาโน่ไปทำอะไร เฮ้ยทุกคนนาโน่ทำอะไรอยู่โน่นนะ หญิง เธอมากินอะไรเธอไม่สงสารต้นไม้เลยเหรอ อืม ทุกคนนาโน่ไปทำอะไรเขา เมื่อกี้นาโน่ไปทำอะไรนู่น หญิงเธอนี่แบบอืมเธอไม่สงสารเลยว่ะ ต้นไม้ไปกัดเล่นแล้ว หญิงเนี่ย เธอ เธอเนี่ย เป็นสองสาวที่แก่นกันมาก แล้วนาโน่เธอไปทำอะไรนู่นน่ะ นาโน่บอกหนูจะอาบแดดตา แดดร้อนจะตายนาโน่ไปตากแดดนะ นาโน่ เดี๋ยวเธอไม่สบายนะ อืมองค์หญิง องค์หญิงองค์หญิงทรงนั่ง อืม ทุกคน ตอนนี้องค์หญิงกำลัง เสริมสวยอยู่บนเก้าอี้ เก้าอี้สุด ทุกคน ตอนนี้มาเวลไปเจอพ่อเขา มาวินมันนอนอยู่หน้าบ้าน มาเวล นั่นพ่อเธอนะนะมาเวล ฮะทุกคน มาวินมันนอนอยู่ มาวินนะมันคิดว่าเป็น มันคิดว่าเป็นซอมบี้แน่เลย มาเวลดมใหญ่เลยเนี่ยมาเวลตัวเบลเลอร์เลย มาเวลเธอทำอะไรพ่อเธอนะเนี่ย เอ๊ะ พี่มาร์คไปแล้ว มาเวลมันไม่กระดุกกระดิกเลย มันนอนเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ อินาโนะไปแล้ว นะ นั่นคือลุงมาวินนะ ลุงมาวินนั่นน่ะพวกเธอ อืม นาโนะ อันนั้นลุงมาวินนะ มาวินเอาหางลอดออกมา แต่มาวินมันไม่ลุกนะ นอนเฉย นาโนะ นะ มาวิน มาวินขู่ มาวินไปแล้ว ไปแล้วไปดีกว่าเด็กๆพวกนี้ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้เด็กๆไม่ได้ออกมานอกบ้านเพราะว่าหลังบ้านเขาทาสีเรียบร้อยแล้ว วันนี้แดดแรงมากฟ้าเป็นฟ้าเลย แต่ มีคน มาเยี่ยมบ้าน มีแขกสำคัญมาเยี่ยมบ้าน แหน คุณมาวิน มาวินมาเยี่ยมบ้าน ผมเลยลูกชิ้นให้เขา แล้วก็คุณนายซอมบี้ เดินลงมาแล้วก็ทักทายนิดหน่อย เหมือนประมาณว่าวินมาเที่ยวหา ฉันเหรอแต่ฉันไม่ว่างนะ คุณนายก็เดินออกไปนอกบ้านแล้ว คุณนายบอกว่าจะเดินไปจ็อกกิ้งนิดหน่อย แดดร้อนๆอย่างนี้นะไปจ็อกกิ้งเนี่ย มาวิน เมื่อวานเป็นยังไงมั่งเมื่อวาน เมื่อวานเจอ เจอเด็กๆ <laughs> เด็กๆไปกัดหางเล่น <laughs> ไปเล่นหัวลุงมาวิน เห็นมาเวลเมื่อวานนะ แต่มึงคงมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าประตูมันบังนะ เมื่อวานน่ะมาเวลนะที่เขาไปแตะหางมึงที่มึงคางใส่อ่ะ ฮะ อืม โห อะไรหมดแล้วเนี่ยลูกชิ้นให้ตั้งเป็นสิบเม็ด อืมมาวินมึงหิวมาจากไหนเนี่ย ดูดิมาวินนี่คือพ่อมาเวลมาวิน แหมอย่าบอกว่าจะอิ่มแล้วจะไปนะ พ่อ พ่อผมไม่เคยมาบ้านพ่อนานแล้วเนี่ยไม่ได้เข้ามาด้านในนานแล้วเนี่ยโอ้บ้านพ่อเปลี่ยนแปลงเยอะเลย เปลี่ยนอะไร แต่ผมมันได้กลิ่นอะไรเนี่ยกลิ่นอะไรเด็กๆดิ เอ๊ะเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรเนี่ย อืมเด็กไง ยังไง ยังไงมาวิน มามา โอ้พ่อ มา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 ลูบหัวหน่อยดิโอ้พ่อผมคิดถึงพ่อมากเลยนะอืม อืมเห็นรถผมเห็นผมเปิดประตูไงเขาก็เข้ามาแล้วเมื่อกี้ ผมเปิดประตูรถเข้ามาไงพอหันมาทีมาวินมานอนอาดลาดอยู่แล้ว มาวิน วันนี้ไม่ไปไล่เหรอ โอ้ยพ่อวันนี้ผมไม่ไปแล้วแดดร้อนร้อนมาก ใช่มาวินเมื่อวานยังหนาวเลยเมื่อวานก่อนฝนตกทำไม อาทิตย์นี้มีสามฤดูแล้วงงไหมโอ้ยมาวินมาวินอือหือ อืมอิแสบ อืม ฉี่ใส่เสือเลย อืม มาวิน มึงนี่นะ อืม จ๋ากัดเหมือนเดิมเลยนะ อืม อืม แหม ฉี่เสร็จแล้วไปแล้วนะ อืม โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย อืม